พบกันอีกคลิปครับ กับงานเคลียร์ริ่ง ขนเศษไม้กันครับ วันนี้เปิดฝาท้ายวิ่งครับวันนี้ อ่ะคันแรกเสียแชมป์ก่อนเลย ยาวไปยาวไป เศษกอไผ่ครับ น่าจะหลายเที่ยวเลย ยาวเลยยาวเลย เศษไม้ล้วนๆครับ โอ้ เอา อือหือ ก็จะตักยากหน่อยนะ ต้นไผ่ล้วนๆเลยครับโซนนี้ ก็เคลียริ่งเป็นวันที่สองครับ สองวันละ วันนี้ก็น่าจะเสร็จ แล้วก็พร้อมถมดินครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ต่อไม้ใหญ่ๆเลย โอ้ โอ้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  ตกอีกแล้ว อือ นี่แหละ อ่ะใครเต็มแล้วครับ อีกประมาณสองตัก อ่าวิ่งงานเบาๆครับวันนี้ งานไม่หนักนะ ขนเศษไม้ เบาๆครับ หมอบุญหมอบุญ ทุกคันต้องต้องถอดฝาท้ายออกนะ ถ้าไม่ถอด ถ้าไม่ถอดฝาท้ายนี่ดำไม่ลงแน่นอน อ่ะ น่าจะพอแล้วครับ ไป อือ ไอ้กิ่งที่แลบก็เดี๋ยวจะเอามีดตัดครับ เอาถอยครับถอย เอา เรียบร้อยเลย จมล้อหน้า <laughs> เสียงสะใจจริงๆนี่ เสียงโหดๆครับ อ้าวถอยครับ เอออุ้มใหญ่ๆเลย อ้าวถอย ติดต้นยาวมาด้วย โอ้กระจกอื้อหือหวาดเสียว ต้นมะขามนะ โอ้ มะขามเต็มต้นเลย โอ้ลงแล้วครับโครม เท่าแกไม้มะขามตัดเอาไปทำเขียง ทำเขียงได้นะไม้มะขามเนี่ย จัดหนักจัดหนัก ไป อือ เสียง เอาคันต่อไปครับ เสียหนึ่งเสียหนึ่ง เอาถอยครับ โครม อืม น้องม่วงน้องม่วง จะจมไหมเนี่ยขนเศษไม้รอบนี้จะจมอีกไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้ วันนี้ก็ มาสี่คันนะ มาสี่คันครับ นี่คันเดียวน่าจะหมด อ้าว หลุด เรียบร้อยเลย หลุดแต่เมื่อไรนี่ อ๋อไม่ใช่มันหักเลยนะน่ะ หักหรือหลุด โอ้ เออ เอาอย่างนี้เลย ตักเด็ดตักเดียวก็เต็มแล้วนี่ <laughs> เกือบเต็มแล้วตักเดียวนี่ เอา ใส่มาเลยใส่มาเลย ไผ่ล้วนๆเลย ไม่มีใครมาตัดเอาก็เอาไปทิ้งครับ นี่ใครอยากได้ไม้ไผ่ มาตัดเอาได้ครับ ฟรีให้ฟรีนะเนี่ยไม้ไผ่ พิกัดเมืองสุรินทร์ครับ มาตัดเอาเองเลยครับ แต่ถ้า ไม่มีใครเอาก็จะเป็นสภาพนี้ <laughs> ตักเอาไปทิ้งเลย โอ้รกจัด อ่ะเต็มแล้วเต็มแล้ว เลขหนึ่งตักบอกหรือพอแล้วไป โอ้ดึงไปอย่างนี้เลยวะ โอ้ เดี๋ยวต้องเอามีดตัดออกนะ ขึ้นไปบนทางแล้วก็มีดตัดออก ไปอย่างนี้ร่วงตามทางแน่เลย <laughs> อ่ะชมต่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ